สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ คราวก่อนเราคุยกันเรื่องลมหายใจเนาะว่าช่วยให้ใจสงบได้
ใช่ค่ะ เรื่องการหายใจนี่พื้นฐานสำคัญเลย
แต่ก็นั่นแหละครับ บางทีใจพยายามสงบแล้ว แต่แบบร่างกายมันยังเกร็งอยู่เลย โดยเฉพาะตรงเนี้ยคอบ่าไหล่ตึงเปรี้ยเลย
อืม เข้าใจเลยค่ะ หลายคนเป็นแบบนั้น ความเครียดมันสะสมในกล้ามเนื้อ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยอยากมาดูกันว่ามันมีวิธีจัดการความตึงทางกายโดยตรงไหม ก็ไปเจอเทคนิคที่น่าสนใจมาครับ จากพวกบทความสุขภาพแล้วก็มีงานวิจัยรองรับด้วย
อ๋อ ที่เรียกว่า Progressive Muscle Relaxation หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ PMR Progressive Muscle Relaxation ชื่อยาวนิดนึงนะครับ <laughs> จากที่อ่านมาเนี่ยหลักการมันคืออะไรนะครับ มันเหมือนเน้นเกร็งเกร็งคลายคลายอย่างนี้เหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ หลักๆ เลยนะคะ คือการที่เราตั้งใจเกร็งกล้ามเนื้อทีละส่วน
ครับ
เกร็งให้แน่น ๆ เลยค้างไว้สักประมาณ 5 วินาที
5 วินาที
ใช่ค่ะ เพื่อให้ร่างกายกับสมองเนี่ยรับรู้ความตึงนั้นชัดๆ ไปเลย
อ๋อ ให้รู้ว่านี่คือตึงนะ
ใช่ค่ะ แล้วพอครบ 5 วิก็คลายพรืดออกทันทีเลย แล้วเราก็มาจดจ่อกับความรู้สึกตอนที่มันผ่อนคลายที่เข้ามาแทนที่
อืมอืม
มันเหมือนเป็นการฝึกให้เรารู้จักร่างกายตัวเองมากขึ้นนะคะ แยกแยะได้ว่า อ๋อ นี่ตึง นี่คลายนะ
เฮ้ย น่าสนใจ คือแค่เกร็งกับคลายง่ายๆ อย่างนี้แหละ มันส่งผลได้จริงเหรอครับ ในทางวิทยาศาสตร์มันมีคำอธิบายไหมครับ อย่างในงานวิจัยที่เราดูๆกันมา
มีค่ะ มีอธิบายไว้ค่อนข้างชัดเจนเลย คือมันไปเกี่ยวกับระบบประสาทอัตโนมัติของเราโดยตรงเลยค่ะ
ระบบประสาท
ใช่ค่ะ ตอนที่เราเกร็งกล้ามเนื้อมากๆ เนี่ย มันเหมือนไปกระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติก
ซิมพาเทติก พวกตื่นตัวสู้หรือหนีอะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ โหมดนั้นเลย ร่างกายจะตื่นตัวเตรียมพร้อม
ครับ
แต่ทีนี้พอเราจงใจคลายกล้ามเนื้อออกทันทีปุ๊บ
ครับ
มันเหมือนเป็นสัญญาณที่แรงมากๆ ส่งไปบอกอีกระบบหนึ่งคือพาราซิมพาเทติก
อ๋อ คู่ตรงข้ามกันที่เป็นโหมดพักผ่อน
ถูกต้องค่ะ ระบบพาราซิมพาเทติกก็จะถูกกระตุ้นให้ทำงานเด่นขึ้นมาแทนที่เลย ในงานวิจัยเขาเปรียบเทียบเหมือนเรากดปุ่มรีเซ็ตนะคะ
Reset
ใช่ค่ะ รีเซ็ตระบบความเครียดของร่างกายทีละส่วนๆไปเลยให้มันกลับมาสู่ภาวะสมดุลพักผ่อน
โห เข้าใจแล้วครับ เหมือนเราจงใจสร้างความตึงสุดๆ เพื่อให้ตอนคลายมันชัดเจนมากๆ แล้วร่างกายก็ อ้าว โอเค เข้าโหมดพักผ่อนได้แล้วสินะ อย่างนี้
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการใช้กลไกธรรมชาติของร่างกายเราเอง
ฟังดูดีเลยครับ ไม่ซับซ้อนด้วย อย่างนี้เราลองสาธิตกันสั้น ๆ ได้ไหมครับ เผื่อใครฟังอยู่จะได้ลองทำตามไปเลย
ได้เลยค่ะ ดีเลย งั้นลองหาที่นั่งสบายๆก่อนนะคะ ไม่ต้องเกร็งส่วนอื่นนะ
ครับ
เริ่มง่ายๆที่มือก่อนละกันเนอะกำมือทั้งสองข้างเลยค่ะกำให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้
กำแน่น ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ รู้สึกถึงความตึงที่ฝ่ามือที่แขนท่อนล่าง โอเค ค้างไว้นะคะ นับ 1 2 3 4 5 แล้วคลายออกค่ะ ปล่อยสบายๆเลย
ฟู
สังเกตความรู้สึกที่เปลี่ยนไปนะคะ อาจจะรู้สึกเบาขึ้น อุ่นๆ หรือซ่าๆ นิด
เออจริงด้วยครับ มันรู้สึกโล่งๆขึ้น
ๆ ใช่ค่ะ ต่อไปลองตรงไหล่บ้างดีไหมคะ ที่เราบ่นว่าตึงบ่อยๆ
ได้เลยครับ
ลองยักไหล่สูงๆ ขึ้นไปหาหูเลยค่ะ เกร็งสุดๆ เลย
อึ๊บ
ค้างไว้นะคะ 1 2 3 4 5 แล้วค่อยๆ ปล่อยไหล่ลงมาสบายๆ
อืม
สังเกตความรู้สึกแถวๆบ่าไหล่คอดูนะคะ ว่ามันต่างจากตอนแรกไหม
โอ้โห อันนี้ชัดเลยครับ รู้สึกเบาตรงบ่าไปเยอะเลย
ดีค่ะ งั้นสุดท้ายลองที่ใบหน้าดูบ้างนะคะ บางทีเราไม่รู้ตัวว่าเกร็งหน้าอยู่
ใบหน้าก็ได้เหรอครับ
ได้ค่ะ ลองขมวดคิ้ว ย่นหน้าผาก หรือเม้มปากแน่น ๆ ก็ได้ เลือกเอาสักอย่างหรือทำหมดเลยก็ได้
โอเค ลองขมวดคิ้วดู
ค่ะ เกร็งค้างไว้นะคะ 1 2 3 4 5 แล้วคลายค่ะ ปล่อยกล้ามเนื้อทุกส่วนบนหน้าสบายๆเลย
อืม
รู้สึกเบาๆที่หน้าผากหรือรอบดวงตาไหมคะ
ครับครับ รู้สึกเลย เออ เพิ่งรู้ว่าเราเกร็งหน้าผากอยู่จริง ๆ ด้วย พอคลายแล้วมันสบายขึ้น
เห็นไหมคะ แค่ไม่กี่ส่วนก็รู้สึกถึงความต่างได้แล้ว
เส้นเลยครับ รู้สึกได้ชัดเจนเลยว่า เออ ส่วนที่ทำมันเบาขึ้น คลายขึ้นจริง ๆ แล้วแบบนี้ครับ ปกติเราควรทำ PMR ตอนไหนดีที่สุดครับ มีคำแนะนำไหม
จริงๆ ทำได้เรื่อยๆ เลยนะคะ ระหว่างวัน ถ้ารู้สึกตัวว่า เอ๊ะ เริ่มเกร็งแล้วหรืออยากพักสายตาพักสมองแป๊บหนึ่งก็ทำได้เลย
อ๋อ ทำได้ตลอด
แต่ว่าช่วงเวลาที่แบบแนะนำเป็นพิเศษเลยจริง ๆ จากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมานะคะ ก็คือก่อนนอนค่ะ
ก่อนนอนทำไมอะครับ
เพราะว่าทั้งวันเราสะสมความตึงเครียดมาเยอะใช่ไหมคะ ทั้งจากงานจากเรื่องต่างๆ การทำ PMR ก่อนนอนเนี่ย มันเหมือนเป็นการเคลียร์ความตึงทางกายพวกนั้นทิ้งไปอะค่ะ
อ๋อ ล้างของเก่าที่สะสมมา
ใช่ค่ะ เพราะร่างกายมันผ่อนคลายจริง ๆ มันก็จะช่วยให้เราหลับง่ายขึ้น แล้วก็หลับได้มีคุณภาพมากขึ้นด้วยค่ะ
โอ้โห ดีเลยครับ เป็นเทคนิคที่ง่ายแต่มีหลักการรองรับ แถมเห็นผลทันทีจากการลองทำเมื่อกี้เลย ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้
ยินดีค่ะ
ก็ได้วิธีผ่อนคลายร่างกายเพิ่มมาอีกอย่างแล้วนะครับ ก่อนจะลากันไป ผมอยากชวนให้ลองคิดตามนิดนึงครับ จากที่เราคุยกันเรื่องการตระหนักรู้ถึงความตึงในร่างกายเนี่ย
ค่ะ
ลองกลับไปสังเกตตัวเองกันดูนะครับว่า ในแต่ละวันเนี่ย ความเครียดของเรามันชอบไปแสดงออก หรือไปแอบซ่อนตัวอยู่ที่กล้ามเนื้อส่วนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
อื ม น่าคิดนะคะ
การที่เราเริ่มรู้ทันจุดที่ร่างกายเรามักจะเกร็งเวลาเครียดเนี่ย มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะครับ ในการที่เราจะดูแลทั้งร่างกายและจิตใจของเราในระยะยาวได้ดีขึ้นครับ ก่อนจะจากกันไป หากชื่นชอบเนื้อหาของเราฝากกดไลค์กดติดตาม และร่วมแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตประจำวันของคุณดีขึ้น สวัสดีครับ